สวัสดีครับ Aroi LukLub ภูมิใจเสนอ 10 ร้านอร่อย ในย่านท่าแพเชียงใหม่ ที่ทั้งอร่อย และบรรยากาศดีจนต้องร้องว้าว เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับความฟินแบบล้นๆ เพราะแต่ละร้านมีเอกลักษณ์และเมนูเด็ดที่ไม่ควรพลาด ใครอยากรู้ว่าร้านไหนจะได้อันดับหนึ่งตามไปดูกันจนจบนะครับ
ร้านอันดับ 10 ในย่านนี้คือ โรงแรมรติล้านนาริเวอร์ไซด์ สปารีสอร์ทเชียงใหม่ ที่มาพร้อมกับบรรยากาศสุดพิเศษริม แม่น้ำปิง ห้องพักกว้างขวาง มีวิวสวยๆ จากระเบียง ให้คุณได้ชิลไปกับธรรมชาติ และสระว่ายน้ำใหญ่โตมโหฬารให้คุณได้สัมผัสความสดชื่น นอกจากนี้ยังมีอาหารเช้าที่หลากหลาย จัดเต็มให้คุณอิ่มอร่อยในทุกเช้า และที่สำคัญ พนักงานยิ้มแย้มแจ่มใส พร้อมให้บริการอย่างเต็มที่ รับรองว่าคุณจะได้รับประสบการณ์ที่น่าประทับใจ จนต้องกลับมาอีกแน่นอน ถ้าใครกำลังมองหาที่พักที่สวยงาม และคุ้มค่าในเชียงใหม่ ต้องไม่พลาดที่นี่ เด็ดขาด
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับ 9 ในย่านนี้ B Sam Cook Home 16 คือสวรรค์แห่งอาหารฟิน ที่นี่คุณจะได้สัมผัสประสบการณ์ fine dining แบบ full course ในราคาที่น่าคบหา เริ่มต้นด้วยปอเปี๊ยะปูครีมชีส อิ่มอร่อยกับต้มยำกุ้ง ถึงใจซี่โครง หมวบซอสกระเทียมพริกไทย แล้วต่อด้วยขาเป็ดอบกรอบราดซอสเบอร์รี่ ที่สำคัญคือ เชฟใจดี มีอาหารเพิ่มให้ถ้าไม่อิ่ม แถมยังมีของที่ระลึกกลับบ้าน บริการที่นี่เป็นกันเองสุดๆ พนักงานอธิบายเมนูแต่ละจานด้วยความรักและใส่ใจ แค่ได้มานั่งเฉยๆ ก็เหมือนได้รับบริการระดับเศษ10ส่วน10แนะนำให้มาลองสักครั้ง รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับ 8 ในย่านนี้โบ๊ทเบเกอรี่เป็นร้านเก่าแก่ที่เปิดมาตั้งแต่ปี 1970 ที่นี่คือ สวรรค์ของคนรักอาหาร เมนูเด็ดต้องลองคือ ข้าวผัดอเมริกันที่ให้รสชาติคลาสสิก ปอเปี๊ยะทอดกรอบ และซาลาเปาไส้หมูที่นุ่มอร่อยไม่พอแค่นั้น ขนมเบเกอรี่ที่นี่ก็ปังไม่แพ้กัน ทั้งขนมปังฟักทองและคุกกี้ฟลอเรนติน ที่อร่อยจนลืมถ่าย บรรยากาศในร้านโปร่งสบายสะอาดไม่ยุ่งเหยิง แม้จะมีคนเยอะ แต่บริการรวดเร็วทันใจ เหมือนกับว่ามีเวทมนต์ช่วยเสิร์ฟ ถ้าใครได้มาเชียงใหม่ แล้วพลาดร้านนี้ถือว่าพลาดมาก อาหารอร่อย บริการดีและบรรยากาศสุดชิลแบบนี้ ต้องไปซ้ำหลายๆ รอบเลยค่ะ
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับ 7 โจ๊ก ต้นพยอมที่อยู่ในย่านเชียงใหม่ เปิดมา 40 ปีแล้วค่ะ ถ้าพูดถึงโจ๊กที่นี่ต้องบอกว่าอร่อยในแบบที่คุณไม่ควรพลาด โจ๊กหมูข้าวข้นเนียน หมูเด้ง พร้อมต้มเลือดหมู และข้าวต้มปลา ร้อนร้อนรอให้คุณได้ลอง เต้าหู้ทอด กรอบนอกนุ่มในน้ำจิ้มถั่วที่เข้ากันได้ดี ยิ่งไปกว่านั้น ปาท่องโก๋ก็กรอบนอกนุ่ม ในจิ้มสังขยาข้นข้นอร่อย จนต้องสั่งเพิ่ม บริการที่รวดเร็วทันใจทำให้คุณไม่ต้องรอนาน แถมยังมีภาพคนดังเต็มร้าน ให้คุณได้เก็บภาพสวยๆกลับบ้านด้วยค่ะ หากคุณกำลังมองหาสถานที่อร่อยในเชียงใหม่ โจ๊กต้นพยอม คือคำตอบที่คุณต้องไปลอง
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับ 6 ในย่านนี้ที่ต้องไม่พลาดคือ The Dukes Ping River ค่ะ ร้านอาหารสไตล์อเมริกันที่มาพร้อมเมนูหลากหลาย และรสชาติอร่อยยิ่งกว่า พิซซ่า แป้งบางฉ่ำ เครื่องอบด้วยเตาถ่านหอมกรุ่น รสชาติสุดฟินที่จะทำให้คุณหลงรักตั้งแต่คำแรก ซี่โครง หมูที่นุ่มชุ่มลิ้น และสลัดผักสดน้ำซอสเด็ดไม่แพ้กัน บอกเลยว่า พอชั่นใหญ่จุใจ แน่นอน อิ่มแปร่จนต้องกลับมาซ้ำอีกครั้ง บรรยากาศในร้านหรูหรา และเพียบพร้อมด้วยบริการที่สุภาพ สร้างความประทับใจให้กับลูกค้าต่างชาติอย่างมาก ใครที่กำลังมองหาร้านพิซซ่าคุณภาพดี คุ้มราคา ต้องไม่พลาด The Dukes นะคะ รับรองว่าอร่อยลึกลับ จนคุณต้องยกให้เป็นร้านโปรดเลยค่ะ
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับ 5 ในย่านเชียงใหม่ที่ทุกคนต้องไม่พลาด คือภัตตาคารเจียทงเฮง ที่นี่คือที่รวมความอร่อยแบบจีนๆ ที่ราคาไม่แพงเลยค่ะ ร้านนี้มีเมนูเด็ดมากมาย ตั้งแต่หูฉลามทอดมันกุ้ง หอยจ้อ ไปจนถึงข้าวผัดปู ที่ทุกจานคือความประทับใจ นอกจากนี้พนักงานที่นี่บริการดีเยี่ยม ยิ้มแย้มและเต็มใจให้บริการตั้งแต่ที่จอดรถจนถึงในร้านบอกเลยว่าที่นี่เหมาะสำหรับครอบครัวหรือกลุ่มเพื่อน ที่นั่งกว้างขวางและตกแต่งสวยงามทำให้ทุกมื้ออาหารเต็มไปด้วยบรรยากาศดีๆ ทุกครั้งที่ได้กลับมาที่นี่ รู้สึกเหมือนได้ย้อนเวลากลับไปในความทรงจำดีๆ ที่เคยมี มาลองสัมผัสความอร่อยกันเถอะค่ะ
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับ 4 ในย่านนี้อย่างอนันตราเชียงใหม่รีสอร์ทคือสุดยอดประสบการณ์ที่คุณไม่ควรพลาด นั่งล่องเรือไม้สีน้ำตาลไปตามแม่น้ำปิง พร้อม afternoon tea ที่รังสรรค์มาอย่างพิถีพิถัน ชุดเมนูจากร้านจีนเจียทงเฮง ก็อัดแน่นไปด้วยรสชาติที่ลงตัว ตั้งแต่ขนมจีบกุ้ง นึ่งเห็ดทรัฟเฟิล ไปจนถึงขนมหวานที่ทำให้คุณต้องร้องว้าว บริการจากพนักงานก็เยี่ยมยอดอบอุ่นเหมือนครอบครัว และวิวที่นี่สวยงาม จับใจ หากคุณกำลังมองหาความสุขที่มาพร้อมกับอาหารอร่อย และบรรยากาศสุดฟิน อย่าลืมแวะมาที่นี่กันนะคะ
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับ 3 ในย่านนี้ต้องยกให้ร้านอาหารกาแลเลยค่ะ ตั้งอยู่บนเนินเขาในบรรยากาศเย็นสบาย รายล้อมด้วยดอกไม้เมืองหนาวที่สวยงาม จนต้องหยิบมือถือขึ้นมาเซลฟี่กันเลยทีเดียว ไม่ว่าจะกลางวันหรือกลางคืนที่นี่มีมุมถ่ายรูป สวยๆรอ ให้คุณมาสร้างความทรงจำ นอกจากนี้ยังมีบ่อปลาขนาดใหญ่ให้ชมความน่ารักของเจ้าปลาตัวโต แต่ห้ามให้อาหารนะคะ เมนูอาหารมีให้เลือกหลากหลายรสชาติกลางๆ เหมาะกับทุกคน โดยเฉพาะชาวต่างชาติที่ไม่ชอบรสจัด แถมพนักงานบริการดีมาก มีความเป็นมิตรสุดๆ มาที่นี่ไม่เพียงแค่ได้อร่อย แต่ยังได้สัมผัสบรรยากาศดีๆ และความสวยงามที่ไม่เหมือนใคร ต้องมาลองกันค่ะ
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับ 2 อย่างสามเสนวิลล่า ริมปิงนี่แหละค่ะ ที่จะทำให้คุณลืมร้านอื่นไปเลย บรรยากาศริมแม่น้ำปิงทำให้รู้สึกอบอุ่น เหมาะกับทั้งครอบครัวและกลุ่มเพื่อน อาหารที่นี่มีให้เลือกมากมาย แต่ไม่ว่าจะเมนูไหนก็อร่อย จนต้องยกนิ้วให้ แกงเลียงหอมเครื่อง เมี่ยงปลากระพงที่แน่น จนขนาดน้ำลายจะไหล และสปาเกตตี้ไส้หรอกที่เข้ากันได้อย่างไม่น่าเชื่อ พนักงานทุกคนบริการด้วยรอยยิ้มและความเป็นกันเอง บอกเลยว่าคุณจะฟินจนลืมเหนื่อย นอกจากนี้ยังมีเมนูเด็ดๆ อย่างลาบคั่วและเบียร์วุ้นที่ต้องลอง ไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมร้านนี้ถึงติดอันดับสูงขนาดนี้ ถ้าคุณอยากมีประสบการณ์ทานอาหารที่จดจำไปอีกนาน สามเสนวิลล่าคือคำตอบค่ะ
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับหนึ่งในย่านนี้ต้องยกให้เซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ตที่เป็นสวรรค์ของคนรักอาหาร โซนอาหารทั้งกาดหลวงและชั้นใต้ดิน มีเมนูพื้นล้านนาอร่อยอร่อยรอ ให้คุณมาลิ้มลอง แถมบรรยากาศแอร์เย็นฉ่ำ สินค้าราคาพิเศษก็มีให้เลือกมากมาย ที่จอดรถก็สะดวกสบาย ไม่ต้องห่วงรถจะถูกดึงไป อย่าพลาด food truck อย่าง Smash Daddy Burger ที่ใครได้ลองแล้วจะติดใจ โดยเฉพาะถ้าอยากฟินกับเมนูหลากหลาย ต้องแวะมาที่ร้านใหญ่ เพราะที่นี่คือที่ที่ความอร่อยไม่มีที่สิ้นสุด
มีร้านลับอร่อยจนต้องซ่อนตัว คอมเมนต์บอกเราเลย หรืออยากให้เราย่องไปชิมร้านไหนอีก ก็บอกมา กดไลค์ กด sub กดกระดิ่งไว้ เพราะ Aroi LukLub จะพาไปล่าของเด็ดก่อนใคร